เต่าแสนรู้มากราบหลวงปู่ฮก เกจิชื่อดังในช่วงเข้าพรรษา 3 ปีซ้อน จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กบัญชีกาตวุฒิการแก้ว ได้โพสต์ข้อความว่าเป็นเรื่องที่เห็นทุกปี พอเข้าพรรษาเขาจะเดินมาประจำมากราบหลวงปู่ ผมคิดเอง พร้อมลงรูปภาพเต่าตัวใหญ่สีดำ ซึ่งมีชาวโซเชียลต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากซึ่งสำหรับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นติดต่อกัน 3 ปีแล้ว ครั้งแรกปี 2562 ครั้งที่ 2 วันที่ 29 ตุลาคม 2563 และครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2564 ซึ่งมีความบังเอิญตรงกันคือวันที่ 29 และเป็นตัวเดียวกัน มีร่องรอยบาดแผลที่กระดอง ซึ่งพอเดินไปถึงกุฏิหลวงปู่ฮก ก็จะหยุดนิ่ง เอาหัวขึ้นลงเหมือนทำความเคารพ ทั้งนี้ภายในวัดยังมีวัตถุมงคลที่เป็นสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าอีกด้วย